สวัสดีทุกคนค่ะ แวะมาทักทายเพื่อนๆในห้องนี้กันนะคะ มาทำคลิปดีๆฝากเพื่อนๆสำหรับคนที่สนใจซื้อผลิตภัณฑ์สีของเลคทูล่านะคะแต่ยังไม่เข้าใจเรื่องของการอ่านรหัสตัวเลขครูก็จะมานำคลิปนี้ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ แคตตาล็อกที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์สีแบรนด์เลคทูล่านะคะซึ่งแบรนด์สีทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด เฉดนะคะแล้วก็มีเบอร์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เบอร์ clear หนึ่ง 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 เบอร์แล้วก็มีแม่สีอยู่ สาม เบอร์รวมก็คือจะมีทั้งหมดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เฉดสีด้วยกันนะคะคราวนี้เราจะมาดูอย่างไรว่าเออจะเลือกซื้อแบบไหนยังไงนะดูช่องแรกนะคะช่องแรกช่องแรกตัวนี้นะคะที่ครู mark ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเรื่องของเฉดสีธรรมชาตินะคะแล้วหลังๆก็จะเป็นสีของแฟชั่นแต่คราวนี้รหัสล่ะรหัสที่เราจะดูเรามาดูเรื่องของตัวเลขนะคะเรื่องของตัวเลขรหัสตัวเลขส่วนมากจะมีอยู่สามตัวเลขด้วยกันหนึ่งตัวเลขหน้าทศนิยมหลังตัวเลขอีกสองเออหลังทศนิยมอีกสองตัวนั่นหมายความว่าอะไรตัวเลขหน้าทศนิยมหมายถึงระดับสีพื้นผมธรรมชาตินะคะ สองตัวหลังทศนิยมเลขตัวแรกหมายถึงประกายสี เลขตัวที่สองหลังจุดทศนิยมหมายถึงประกายรองหรือสีเหลือบที่มันจะเป็นเจอแสงแดดแล้วมันวับวับแวมแวมอ่ะเขาเรียกว่าประกายรองนะคะแล้วเรามาดูกันค่ะว่า รหัสสีคืออะไรนะคะรหัส ศูนย์เนี่ยคือไม่มีประกายสีนะคะ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ หกจุดศูนย์ ไม่มีประกายสีนะคะส่วนเบอร์ S S S ที่ลงท้ายด้วยจุดหนึ่งจุดหนึ่งหมายถึงมีส่วนผสมเป็นสูตรสำเร็จที่มีความเป็นสีน้ำเงินซ่อนอยู่นะคะผสมอยู่ไม่ซ่อนหรอกค่ะผสมเลยนะคะเป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็ต่อไปก็คือไวโอเลตชื่อเขาก็บอกอยู่แต่ว่าบางทีเราไม่ได้เห็นนี่แคตตาล็อกนะเห็นแต่เบอร์ข้างกล่องลงท้ายด้วยจุดสองนั่นคือมีความเป็นสัดส่วนของสูตรความเป็นสีม่วงค่ะสีม่วงในระดับของสีพื้นในระดับต่างๆเช่น ห้าจุดสอง ก็มีความเป็นม่วงผสมอยู่ในระดับความเป็นพื้นผมระดับ ห้า หกจุดสอง ก็มีแม่สีม่วงนะคะหรือประกายม่วงผสมอยู่นะจุดสามก็คือสีเหลืองค่ะสีเหลืองเหลืองทองนะคะ แล้วก็จุดสี่ก็คือสีออกเป็นเป็น ส้มแดงเป็นส้มทองแดงอ่ะมีความเป็นส้มเป็นเหลืองผสมแต่เริ่มมีสัดส่วนของความเป็นเป็นแดงมากกว่าเหลืองอะนะโอเคแล้วต่อไปมาฮอกกานีก็คือสีแดงม่วงค่ะประกายแดงม่วงก็คือจุดห้านะจุดห้า แล้วก็หกคืออะไรหกก็คือแม่สีแดงความเป็นแดงนะคะความเป็นแดงเจ็ดคืออะไรจุดเจ็ดก็คือความเป็นเขียวนะแล้วก็จุดสามหนึ่งจุดสามหนึ่งก็คือประกายหลักก็คือความเป็นสีเหลืองแล้วก็ให้ความเป็นเหลือบๆออกเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินหน่อยๆนะคะนั่นก็คือ รหัสจุดสามหนึ่งแล้วมีอีกตัวนึงนะคะก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ ก็คือสีเคลียร์สีเคลียร์นะคะสีเคลียร์เอาไว้ทำอะไรสีเคลียร์เอาไว้ปรับระดับพื้นผมโดยที่ไม่ต้องฟอกนะคะส่วนแม่สีน้ำเงินเหลืองแดงก็คือมีเอาไว้เพิ่มความอิ่มของเนื้อสีแต่ไม่ค่อยใช้กันเพราะว่าสูตรของเลคทูล่าผลิตมาเป็นสูตรสำเร็จเลยเอาไว้เป็นโทนสีหักล้างกันโดยใช้รหัสประกายหลังเนี่ยค่ะเป็นตัวอ่านโค้ดรหัสสีนะคะเพราะฉะนั้นเข้าใจกันโดยรวมก็คือจะประมาณเช่นนี้ส่วนรู้ลึกกว่านี้เรื่องของการหักล้างสีนะคะครูจะมีบอกในคลิปต่อไปนะคะตอนนี้เอาวิธีการอ่านสีแล้วก็ทำความรู้จักรหัสสีนี้ก่อนนะคะโอเคมีอะไรที่ไม่เข้าใจนะคะหรือต้องการลึกๆกว่านี้เข้ามาเวิร์กช็อปกันกับครูป๋อมครูแนนที่ศูนย์ขอนแก่นหรือศูนย์เวิร์กช็อปทั่วประเทศที่ครูจะจัดอยู่ในเร็วๆนี้หลังโควิดไปนะคะพบกัน